สิ่งที่ ได้ทำ กับหมู่กลุ่มนะคะ ก็คือพยายามที่จะ ทำงานไปด้วยมีฐานงานแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยให้ได้ค่ะควบคู่กันไป เอ่องานของเราก็มีทั้งงานวัตถุที่รับผิดชอบ แล้วก็ งานในการรักษาสุขภาพเรื่องรักษาสุขภาพก็จะมีหลักๆนะคะคือดื่มน้ำให้พออย่าให้ถึงกับหิวเพราะนั่นก็ถึงขีดแดงแล้วนะคะต้องพยายาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ไม่ขี้เกียจร่างกายของดิฉันน่ะโชคดีอย่างหนึ่งคือว่ามันจะฟ้องถ้าเราละเลยการออกกำลังกายมีเช้ากับก่อนนอนค่ะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยต้องได้รับแดดให้เหงื่อออกประมาณนี้นะคะ สามสี่ อย่างเนี่ยในการรักษาสุขภาพ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ จะได้ไม่มีความทุกข์เรื่องเจ็บป่วยเข้ามากวนอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าจำเป็นเราก็ต้องยอมรับนะคะส่วนเรื่องในการปฏิบัติธรรมเอ่อทำงานกับหมู่มิตรดี เราก็พยายามอ่านใจว่าเรายังชอบยังชังอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะพยายามปรับมาให้ชอบก่อน ปรับมาให้ชอบให้ได้ก่อนเนี่ยหาหาจุดดี หาข้อดีของ เอ่อเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ การปฏิบัติธรรมส่วนตัว ก็จะเป็นพวก สู้กับอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะกินไม่ให้มากเกินไปแล้วก็ ไม่ติดรสชาติมากนัก ก็จะให้รสอ่อนๆเข้าไว้ค่ะ แล้วก็พยายามลดละเรื่องขนม ที่มีน้ำตาลนะคะ หรือว่าแป้งก็ลดจำนวนลง